สวัสดีครับ วันนี้ลุงหรอยเข้าครัวนะมาแกง ผัดเผ็ดหมูสามชั้นวันนี้ใช้เครื่องแกงลุงหรอยนะใช้เครื่องแกง ผัดเผ็ดตัวนี้เนาะนี่ ใส่กะปิเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว แล้วก็อันนี้เตรียมหมูไว้นี่ หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็มีเตรียมไว้หลายอย่างนะเดี๋ยวเรามา เชือดหมูกันก่อนเนาะหั่นหมูกันเลย สะเด็ดน้ำไม่เรียบร้อย เอาทางนี้ดีกว่า นะ สามชั้น การเชือดหมูต้องให้มันติดทุกส่วน นะสามชั้นนี่ต้องให้มันติด อยู่ ทุกส่วนเลย แบบนี้ นะ ไม่นั้นมันก็ไม่อร่อยดูไม่สวย นะ เราแกงใช้หมูประมาณ3 ขีดเนาะจานนึงพอดี เนาะเหมือนเราจานที่เรา ทำทั่วๆไป ประมาณนะครับประมาณ แต่หมูนี่ครึ่งกิโลเนาะ เดี๋ยวเราผัดให้หมดดีกว่าครึ่งกิโลไปเลยดีกว่าเนาะ นะ ได้กิน2 มื้อ การหั่นหมูหรือการทำอะไรทุกอย่างนะครับมัน มีความสำคัญนะทั้งหมดเลยเนาะ เราจะเชือดแบบไม่คิดไม่ได้จับจะชีด เชือดพักเดียวไม่ได้ต้องให้มันรู้ว่ามันสวยงามออกมาเนาะ เพราะว่าอาหารมันก็เป็นหน้าตานะเวลาออกในจานนะฮะ มันจะดูสวยงาม นะครับ โอเคนะก็นี่ประมาณนี้ ครึ่งกิโลเนาะหมูสามชั้นครึ่งกิโลโอเคครับเราเตรียมไว้นะคือใบโหระพา แล้วก็ใบโหระพานี่เราจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาซอยข่ากัน นะเอาข่ามาซอยก่อน เอาละมาซอยหัวข่ากันนะมาซอยข่ากัน นะปาดนี่ออกก่อนนะ ก็แล้วก็ซอยบางๆซอยบางๆเนาะ ซอยบางๆนะครับซอยบางๆใส่พอประมาณเนาะหมูครึ่งกิโล อันนี้ก็กากากันนะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะใครจะใส่กันแบบไหน ก็ไม่ว่ากันนะอันนี้คือสูตรลุงหรอย ละประมาณนี้นะก็โอเค แล้วก็ สับให้มันเล็กลงนิดนึงนะ อย่าให้มันเละมากนะเดี๋ยวมันจะไม่มีเนื้อ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ พริกชี้ฟ้า นะควรจะใช้สองอย่าง พริกชี้ฟ้านะ ใช้ชี้ฟ้าแดงซอยแบบนี้นะ ชี้ฟ้าแดงกับเขียว นะครับพยายามให้มันมีทั้งแดงทั้งเขียวเนาะ เวลามันออกมาแล้วจะดูสวย นะครับ เอาละครับรวบรวมใส่ไว้ที่เดียวกัน โอเคครับ ใช้ถั่วฝักยาวนะผสมผสานนิดหน่อยนะเพราะว่าการทำอาหารไม่มีผักนี่มันไม่อร่อยนะเขาบอกว่าต้องใส่ถั่วฝักยาวนิดนึง นะก็ต้องชิ้นพอดีพอดี ประมาณนี้นะฮะ นะสูตรใครก็สูตรมันเนาะ เนาะถั่วฝักยาวนิดหน่อย ใส่มากเกินก็ไม่ได้เนาะไม่อร่อยนะเดี๋ยวกลายเป็นผัดถั่วไป นะ เราผัดหมูสามชั้น ก็ใส่นิดหน่อย เอาละ เรียบร้อยโอเคครับเอาละครับมาเริ่มทำผัดเผ็ดกันนะครับเราใส่น้ำมันลงไปก่อน นะเรื่องผัดนี่ต้องน้ำมันลงก่อนเนาะ แต่เราจะใส่น้ำมันไม่มากเนาะ เวลาอาหารออกมาจะไม่มีคราบน้ำมัน จะไม่เห็นน้ำมันนะ แล้วเราก็ใส่เครื่องลงไป นะตอนนี้เปิดไฟยังโอ้เปิดแล้วเบาๆ ใส่เครื่องลงไปนะใส่เครื่องประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ หมูครึ่งกิโลนะครึ่งกิโล นะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าเนาะ ข่าใส่ลงไปก่อนนะใส่ลงไปก่อน แล้วก็ ทีนี้เราก็ใส่เครื่อง แกงเราใส่เรียบร้อยแล้ว นะต่อไปเราจะใส่ความอร่อยลงไป อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป1ช้อนเนาะ โอเค แล้วก็ ของอร่อยก็ใส่ลงไปหน่อยเนาะ ของอร่อยก็ใส่ลงไปเลยนะใส่ลงไปเลย แล้วทำไมต่อนะ เร่งไฟกันนิดนึง นะครับ แล้วก็คลุกตีเครื่อง นะปิดเครื่องให้เข้ากันก่อน ใช้เครื่องผัดเผ็ดลุงหรอยนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามชมอยู่นะก็ สนใจก็หาซื้อกันได้เนาะ วันนี้ เราจะใช้เครื่อง ผัดเผ็ดลุงหรอยใส่ลงไปนะโดยประมาณ ใช้หมูครึ่งกิโลนะหมูสามชั้น ตอนนี้ก็ให้เข้ากับข่าก่อนนะ ผัดเครื่องให้หอมๆก่อนนะ แล้วก็ใส่หมูลงไป โอเค เอาแล้วใส่หมูลงไปแล้วเรียบร้อยผัด นะผัด นะ ไฟก็ต้องพอดีพอดีเนาะ นะครับอาจจะลอยไม่ต้องไม่ลดใส่น้ำนะฮะต้องรีบไม่ต้องรีบใส่ลงไป นะ บกไฟนิดนึง นะครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับเห็นหรือยัง อยากกินขึ้นแล้วล่ะสิ เอาละตอนนี้ <coughs> นี่แหละครับผัดเผ็ด หยดน้ำลงไปพอประมาณ พอประมาณสุกเนาะ พอประมาณน้ำนี่แห้งสุกเรียบร้อยหมูก็สุก นะครับ นี่เลยครับไม่เห็นยากอะไรเลยเนาะ คือให้เนาะเพราะเครื่องแกงเราเนี่ยมันเกือบจะสำเร็จรูปแล้ว ใส่กะปิไว้เรียบร้อยนะ เนาะเราเชือดแบบว่า ดูแลเท่หน่อย ประมาณนี้ก็ต้องเพิ่มน้ำอีกนิดหนึ่งนะ เพิ่มน้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะยังไงก็ต้องให้เนื้อมันสุกอร่อยนะ โอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวพอ สักแป๊บมันก็สุกหมูจะสุกเร็วนะ เนื้อหมูเนี่ยต้องสุกเร็วถ้านานเกินมันก็หด นะผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดผัดเผ็ด ผัดเผ็ดนะครับก็ เครื่องแกงลุงหรอยเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมนั่น นั่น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  นั่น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  เห็นไหมเห็นเห็นไม่เห็น เห็นแล้วก็พอเนาะ วันนี้เราใช้หมูชิ้นใหญ่หน่อยนะเราต้องการที่ทำความ เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไป นะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป เนาะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน นะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือนมสด นะเราจะไม่ใส่น้ำตาล นมสดนอกจากรสกลมกล่อมแล้ว ก็ทำให้สีสันอาหารจะสวยขึ้นด้วยเห็นไหมครับ พลิกโฉมทันทีเลยเห็นไหมครับนี่ แป๊บเดียว นะ ดูสีสันก็ตามมาแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ พริกชี้ฟ้าเอาละ เห็นไหมครับผู้ชมครับ เห็นไหมผัดเผ็ดหมูสามชั้นลุงหรอยเป็นไงบ้าง แล้วก็ใส่ใบ โหระพาลงไปเลย อ้าว อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นอย่างนี้ปิดแก๊สแล้วนะปิดแก๊สแล้ว นะ น้ำแห้งหมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่อร่อยอ้าว มีอะไรขาดเหลือไม่ขาด ต่อไปก็มาตักใส่จานนะตักใส่จาน ตักใส่จานครับโอ้ ตักใส่จานโอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น ลุงหรอยในครัวลุงหรอยนะครับ นะครับก็ หอมไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยครับ นะ ใครจะสู้ไหวไม่ไหวก็รู้กันขนาดนี้ นะ เห็นไหมครับ หมูสามชั้นผัดเผ็ดออกมาเป็นจานเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปกินกัน ครับ